แถลงจับ 3 ผู้ต้องหาขายยาโควิด อนุทินลั่นจัดหาเพียงพอ วันนี้ค่ะ 4 สิงหาคม นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ร่วมกับพลตำรวจตรีอนันต์นานาสมบัติ ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค แถลงข่าวจับกุมเครือข่ายขายยารักษาโควิด -19 เถื่อนว่าการจับเครือข่ายขายยาโควิดครั้งนี้ ยึดของกลางรวม 80,000 เม็ด มูลค่า 10 ล้านบาท โดยลักลอบนำเข้ายามาจากประเทศอินเดียสำหรับพฤติกรรมการลักลอบจำหน่ายค่ะสืบเนื่องมาจากตำรวจปคบสืบสวนพบว่ามีการขายยาผ่านสื่อออนไลน์โซเชียลมีเดียประกอบด้วยยาโมนูพิราเวีย ยาฟาวิพิราเวีย และยาเรมเดซิเวีย จึงได้ทำการล่อซื้อจนขยายผลจับผู้ต้องหารวม 3 คน ได้แก่ นายประเสริฐ นางสาวคณิษฐา และนางสาวฉลวยรัตน์มีความผิดตามพระราชบัญญัติยาพุทธศักราช 2510 มาตรา 12 ฐานขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 10,000 บาท และมาตรา 72 วรรค 4 ขายยาที่ไม่ขึ้นทะเบียนตำรับยา ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 ปี หรือปรับไม่เกิน 5,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ นายอนุทินกล่าวว่ายาที่จับกุมได้ในครั้งนี้ เป็นยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียน โดยจะนำยาเหล่านี้ไปทำลาย ส่วนตัวไม่ได้ต้องการเอาผิดคนซื้อ แต่ต้องเอาผิดคนจำหน่าย เพราะผู้บริโภคจะมั่นใจได้อย่างไร ว่ายาที่ได้รับมีคุณภาพและมีความปลอดภัยหรือไม่ พร้อมยืนยันว่ารัฐจัดหายาเพียงพอ และจ่ายยาตามดุลยพินิจของแพทย์ค่ะ